สวัสดีค่ะพี่ BFC ทุกคนวันนี้ก็จะไปวัดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะตก เขาทำบุญ อะไรอะ เข้าโวสถนะคะ ทางนี้ <laughs> จะเรียกว่าเข้าโวสถเนี่ยตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวก็จะเป็นชุดแล้วก็ขึ้นไปช่วยเขาทำกับข้าวนะคะ เมื่อวานก็ไปทำกับข้าวแล้วค่ะ วันนี้ก็ แต่งตัวไปแล้วก็ไป ถวายเพลเนาะแล้วก็ถวายเพลคนแก่คนเฒ่า แล้วก็พระเณรทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็อยู่บ้านอยู่ค่ะกำลังแต่งตัวรอน้องสาวอยู่นะคะ บานเลย หน้าบานมาก <laughs> อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะพาให้กำลังใจกันด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ <laughs> ตั้งแต่มีลูกมาก็ไม่ได้ทำคลิปนานมาก แล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้ว พูดก็เขินกล้องอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมติดตามกันต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดู เราเปลี่ยนชุดแล้ว ขึ้นไปวัดกันค่ะ เดี๋ยวติดตามไปเลย นี่ อันนี้เป็นแบบนี้
ว่าจะทำทรงเร็วแล้ว
เซ็ตผมอยู่
เนี่ยล้างออก
ยังไงก็สวยอยู่ ผมสวยอยู่แล้วอ่ะ
ใช้ยังไง
ขึ้นไปวัด
ไม่ยังอยากให้โต้ ไม่
ต้องหน่อย
ไม่อยากเลย
ใช่หน่อย พอขึ้นมา
ไม้ก็ร้อยหนูว่าหลีกแต่ว่าตาก็หนูเอาคือพยายามจะไม่เอาอะไรดีแล้วกลุ่มไม่เลย หนูไป ก็ไปก่อน โกรธ
โอ้ยเอาอันนั่นมาเวียงน่ะไปเขาก็ดื่มปะ มันเมาไอ้ อะไรเป่าฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆสวัสดีก่อน
ไปดีๆไปดีๆ
นี่ขายข้าวแรงพื้นขอบคุณโคเลิง สองเจ้านะคะ ตึ๊บตึ๊บ จานละ1,000 จับ มาทำกับข้าวอยู่ตรงนั้น <laughs> เอาไปถ่ายให้หน่อย
ไปดีๆไปดีๆไปดีลูกดีคนดู
บรรยากาศรอบวัดก็จะประมาณนี้ แต่คนลงเนาะ น้องเขาตัวใหญ่นี่ อุ้ย เอาอันนั้นมาแบ่งมันสั่นลืมบ้า จุกอยู่หั้นเนาะ ข้าวโพดมา ฮะ
นอนวัดแต่บ้านเป๊ะ มึงเอาสิเหรอ โอ้ มึงเอ้ยบ่อยอ่ะ ย่ามาแบ่งเมมัน มันมาแบ่ง
ปลาเสียงเปิ้นนี่ดองแต่กันเนี่ย
เหลือแค่สามสี่คนเอง เข้ามาแหละ เข้ามา เข้ามา ลงสตอรี่หน่อย นึ่งข้าว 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 แกงเนื้อ
มาจำเขาในไปหาร้านนั่นนะ
เฮ้ย ข้างกลางน่ะจะปีสักเขา เขา
ไปซะ
แม่ครัว
ตลอดเป็นแม่ครัว
แม่ครัว
ประจำ ประจำในหมู่บ้าน ก็มาเอากลางไปกลางมา มันก็จังอันนั้นกัน เจ้าเฮิรนมันเข้า ก็เจ้าเฮิรนมันกลางกลาง
นี่ก็แม่ครัวอีกคนหนึ่ง เอ็ดบ้านปะ
แกงโคเนอร์ใส่แกงหมักแพงว่ะ
อ๋อ โคเนอร์ใส่แกงอีแพงมันเหรอ เออ เนื้อไก่
เนื้อไก่กับเราขาวๆ อ่ะ ก็หันเรื่องสาวเอ็ด
งามไป งามไป นี่วิวบนพระธาตุ ชมลงไปทางหมู่บ้านนะคะ ประมาณนี้ เหมือนฝนจะตกเลย ดูฟ้าฝนมืดมาก คน ไม่ตุย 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 เหมือนนั่นน่ะนี่
สุทินนัง วะตะ โมทะนัง สุคะตัง วะตะโน
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
มหาผะลัง
ขอสัก 1 นาที ยิ้ม ยิ้ม
ชีวิตะสุขัง ปาติลาภะทายะ อุตตะมะ ยะไสยะ เทวา พุทธสันติเก ปะปะจิณหัง เอ อะระหันตา จาตุอังกา มาปะพะลัง ลาภยา มาเปียกาลานันจา อนาคติ กาลี นิจัง ทุวัง ทุวัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง สาธุ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขต ภุมมา จายันตุ เทวา สะทา
ฮะ ถ่ายเปิ้นกันเนาะ นี่ก็จะเป็น กองนี่นะคะ นี่ อยู่นี่อยู่อะ ตั้งกองไว้มันกะ นี่หืออยู่ปานไหน
โอ้ย มานี่มา มาตี้แม่ๆ นี่มา
ตัวเต็มเลย
ได้แล้ว ได้แล้ว ปิด ปิดเลย
นะ กำลังตักข้าว ช่วยกันไป
มานี่มา มาตี้แม่ๆ นี่มา
ยกนิ้วอีกเนาะ
ไว้เนอะ แกงเนี่ย ตัวปลาเขาใหม่นะเอาอะ
ใหม่ไหนอ่ะ ใหม่ไหนอ่ะ
น้ำหนักลงไป
คนมีกี่คน ผู้สมองกะเข้ามาเอาผัก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คน
มาพักจะกินเบอร์ฟอง
เจ้าจุกด้วยกันนี่
งามอยู่ โอ้ย โกสักเทเลยเทเลยเนี่ย สวยสวย นี่ มีคนมาขาย
เอาสิ่งต่างชุมนุมไปก็
ขายอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร ป่ง
เอาตานก็
มุน
ลองไว้กับไฟ เอาตานไว้กับไฟ อันนี้ตานไว้กับโอ้เจ้าเก่า กำลังสุภาพสุภาพ ทุกคนมาแล้วก็ที่ได้ปัน ปันคนให้เฮา อยู่ดีกินหวาน ของที่ของการที่เฮาค่อยไปเส้นทายภาคหน้า โอ้ย เอาหลาย เอาไปไหน
โอ้ย โอ้ย
ก็มีก็ไปได้
ได้ไหมอ่ะเร็ว
นอกจากว่าพิจารณาบุญที่เราได้ช่วย ที่เราได้ที่ใจตามเนี่ยอันไหนเป็นตั้งดีตัง
สักตอนหนึ่ง
คุณงามความดีเป็นสมบัติ ของเราไปหากนาจากที่เราเกิดมาเราม
วิวหมู่บ้าน
ีสามีคอยเขาจากนาเราได้นั่งได้มีเหลือที่
สวยสวย
จากที่เราได้ที่ไปตามแล้วจากที่มาอะไรเป็นเจ้าสถานเจ้าเจ้าใหญ่สถานหลวง อะไรเป็นเจ้า เงินเจ้าขับ ขับเลิกกับตนกับหัวเราอันนี้
นั่ง อมวยอมวยเอาซ่าลูก
มันมีตั้ง ไปกับอะไรนอกจากว่าคุณงามความดี
ไก่อกอ่ะ ไก่อกอ่ะ โอ้
ตั้งที่ตั้งตาม
โอ้
3 ปีไหนมาหนึ่งปอก3 ปีไหนมาหนึ่งปอกเขาจะที่ใดมาไวมาสาธุสิ่งเขาเจ้ามาเจความโหบสดของเรา ถ้าว่าใจ โหบสดเรานี่ก็เอาจากไอ้หันนาตุเจ้าหันนาตุที่เขาผมได้หัน
แลกเงินกันอยู่สองแม่ลูกนี่ก็แลกเงินกัน เพื่อจะไปทำบุญ เดี๋ยวเพื่อจะไปทำบุญไปลอง
การหันตู้หันผ้านี่มันเป็นมงคล
บาตรนะคะ ทุกคนก็กำลังเตรียมอะไรไว้อยู่
การหันตู้หันเจ้าหันผ้าปีน้อยนี่มันแห้งจิตใจของเราสุ่มเย็น
ลองเข้ามาขึ้นโบสถนะคะ พระเนนเขาก็อยู่ตรงโน้น
เขาเพราะว่าเขาเป็นชาวพุทธเขานับถือพุทธศาสนาเขาเกิดมาก็ปู่ย่าตานาย
นั่นก็คือพ่อโค
พ่อแม่พี่น้องเขาปาเขาวัดเขาวาปามากินมาตามตั้งแต่น้อยแล้ว เพราะฉะนั้นการนี้ถึงว่า มันมีตั้งติกับจูอุดหนุนอะไรนอกจากว่าบุญ
ไปเลย พักหมาหน่อย แกงต้มขม <laughs> อองออง แม่โค แม่โค
ไหนmới
แม่โคแม่โคค่ะ
เขาไม่เอาละ อ๋อ รู้ตักอย่างรอเจ๊แต่ก็
ไป ค่อยไปปั่นพริกปั่นหัวหอม ช่วยกันทำกับข้าวที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็คนกินเหล้าอยู่ พ่อโคพ่อโค ช่วยกันทำช่วยกันกิน สวยมากตามพริกเกลือ <laughs> เป็นนมอยู่ตรงนี้ ใช่ด้วย นี่ห้องมันเนาะ กินข้าวกินข้าว <laughs> เดี๋ยว ข้าวนะ อย่าไปเห็นหมา เก่าว่าจำหมาปุ่งหัวกันเลยแต่น้องเนาะ เฉียวมาแต่โนแต่น้องตุ๊ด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 ต้นนดเนี่ยนี่
ไม่สูงค่าได้ว่าไม่สูงค่าเหรอ
ขี่สูกันมันเหรอ ฮะ ลาบูบูมสั่งด้วยลูก
ลาบโอ้โกมันหน่อยอีปีปักหน่อยอีปีปักหน่อย
ตอนนี้ก็มาเข้าวัดแล้วนะคะหยาดน้ำ ก็บุญช่วยกัน
เชิญพ่อแม่พี่น้องอยู่ตั้งรองนะ ชวนกันเข้ามา เขาที่ได้ ผมมาเจอตอนทำพระตาแล้ว เขาที่ได้กำ เขาที่ได้ต้องปากกันนะ ชวนกันเข้ามา ชวนกัน เดี๋ยวเรามา เข้ามา เดี๋ยวเรามา สาธุ สาธุ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน อะระหันตา จาตุอังกา มาปะพลัง ลาพยา มาเปียกาลานันจา อนาคติ กาลี นิจัง ทุวัง ทุวัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง สาธุ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะกะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาถะละวิสะเม ยะขักขะปะนาคา ติฏฐันติ เข ยัง มุนิวะระวะ
ยา ยา ยามา จะ สัพพุทธานิ สยามา ยะถา นิยาวุธา อายุสา เอกะโหระมะพุทเธ เอวัมเม สัพพะพุทเธสุ มานะสัง ภาวยะ ปะริมาณัง เมตตัญจะ สัพพะโลกัสมิง มานะสั Bhāveyya parimaṇāmukahato satiriyañca sabbadhā verā saṃvattati santaranti sino vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.
งามเปี้ย ล้างจาน ล้างจาน กินแล้วก็ถึงเวลาล้างจาน <laughs> กินเสร็จล้างจานค่ะ กองโคโลลงกำเดียว โอ้ ยาว ยาวอะ ยุบกันปี้ล่าง กำบ่ได้เอามาเป็นปี้นะ กินเสร็จก็ล้างจาน